ในโลกออนไลน์ที่เปิดกว้างเต็มไปด้วยโอกาส ยังมีมิจฉาชีพที่ใช้โอกาสนี้หลอกลวงคนโดยไม่รู้ตัว การรู้เท่าทันวิธีการที่พวกเขาใช้จะช่วยป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อได้ เรามาดู สิบ วิธีที่มิจฉาชีพออนไลน์นิยมใช้ พร้อมตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ หนึ่ง แอบอ้างเป็นคนรู้จัก ตัวอย่าง คุณได้รับข้อความจากเพื่อนในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าต้องการความช่วยเหลือทางการเงินด่วน แต่บัญชีนั้นเป็นของปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมา วิธีป้องกันนะครับ ตรวจสอบกับเพื่อนทางช่องทางอื่น เช่น โทรศัพท์ไปถามเพื่อน เพื่อยืนยันตัวตนก่อนทำอะไร สอง หลอกล่อให้คลิกลิงก์ ตัวอย่าง มีอีเมลแจ้งว่าคุณได้รับรางวัลใหญ่ แต่ต้องคลิกลิงก์เพื่อตรวจสอบผล หากคุณคลิกลิงก์ ลิงก์อาจพาไวรัสเข้ามาในเครื่อง วิธีป้องกัน ไม่คลิกลิงก์ในอีเมล หรือข้อความที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือตรวจสอบให้แน่ใจก่อนคลิก สาม หลอกให้โอนเงิน ตัวอย่าง มีผู้ส่งข้อความมาบอกคุณว่าคุณถูกรางวัลมูลค่าหลายล้าน แต่ต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมก่อนถึงจะได้รับเงินรางวัล วิธีป้องกัน อย่าโอนเงินหากไม่มีการตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นจริง โดยเฉพาะกรณีที่มีการเสนอผลตอบแทนสูงเกินจริง สี่ หลอกขายสินค้าปลอม ตัวอย่าง คุณสั่งซื้อรองเท้าราคาแพงในราคาลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อได้รับของกลับเป็นสินค้าคุณภาพต่ำ หรือของปลอม วิธีป้องกันคือ ซื้อสินค้าจากเว็บไซต์หรือผู้ขายที่น่าเชื่อถือเท่านั้น และตรวจสอบรีวิวของผู้ขายให้ละเอียด ห้า แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ตัวอย่าง มีผู้โทรมาบอกว่าคุณมีปัญหากับธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ และขอข้อมูลส่วนตัว เช่น หมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขบัญชีธนาคาร วิธีป้องกัน อย่ามอบข้อมูลส่วนตัวให้ใครผ่านทางโทรศัพท์ หรือข้อความ ติดต่อหน่วยงานนั้นโดยตรงเพื่อตรวจสอบ หก หลอกให้ลงทุน ตัวอย่าง มีโครงการลงทุนที่สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนมหาศาลในระยะเวลาอันสั้น แต่เมื่อคุณลงเงินไปแล้ว เงินกลับหายไปไม่มีคืน วิธีป้องกัน ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนลงทุน อย่าเชื่อถือโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง โดยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เจ็ด หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ตัวอย่าง คุณได้รับอีเมลปลอมจากธนาคารที่ขอให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่าน หรือหมายเลขบัตรเครดิตผ่านเว็บไซต์ปลอม วิธีป้องกัน อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวในลิงก์ หรือแบบฟอร์มที่ไม่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ แปด หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน ตัวอย่าง มีคนส่งลิงก์ให้คุณติดตั้งแอปพลิเคชัน ที่สัญญาว่าจะให้ข้อมูลฟรี หรือบริการพิเศษ แต่จริงๆ แล้วเป็นแอปพลิเคชันที่มีไวรัส วิธีป้องกัน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น App Store หรือ Play Store เท่านั้น เก้า หลอกให้เข้าร่วมกลุ่มลับ ตัวอย่าง มีกลุ่มในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าเป็นกลุ่มลับเฉพาะสำหรับนักลงทุน หรือผู้ซื้อสินค้า แต่จริงๆเป็นที่หลอกลวงให้ร่วมลงทุนหรือซื้อของปลอม วิธีป้องกัน ระวังกลุ่มที่มีคำสัญญาเกินจริง และตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่เชิญชวนก่อนเข้าร่วม สิบ หลอกให้เล่นเกมออนไลน์ ตัวอย่าง มีเกมออนไลน์ที่โฆษณาว่าหากคุณชนะ คุณจะได้รับรางวัล แต่เมื่อคุณชนะกลับถูกขอให้จ่ายเงินก่อนถึงจะได้รับรางวัล วิธีป้องกัน หลีกเลี่ยงเกมออนไลน์ที่ขอให้คุณจ่ายเงินเพื่อรับรางวัล และตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเกมนั้นให้ดี วิธีป้องกันตนเองจากการหลอกลวงออนไลน์ อย่าทำธุรกรรมหรือลงทุนโดยไม่ตรวจสอบข้อมูลผู้ขายหรือผู้เสนออย่างละเอียด อย่าคลิกลิงก์ที่คุณไม่แน่ใจ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อความหรืออีเมลก่อนคลิก ระมัดระวังการให้ข้อมูลส่วนตัวแก่คนที่คุณไม่รู้จัก ตั้งรหัสผ่านที่เดายาก และเปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การระวังตัวและตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด จะช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวงได้ ข้อเสนอที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง หรือข้อเรียกร้องที่น่าสงสัย มักจะเป็นกลลวงจากมิจฉาชีพ ควรตั้งคำถามและตรวจสอบความเป็นจริงก่อนตัดสินใจ การเรียนรู้วิธีการใหม่ๆที่มิจฉาชีพใช้ และอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับภัยคุกคามในโลกออนไลน์จะช่วยป้องกันตัวเองและคนรอบข้างจากการตกเป็นเหยื่อ แม้ว่าเทคโนโลยีจะอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน แต่ก็มีความเสี่ยงในตัวเอง การใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติและความรู้จะช่วยป้องกันการถูกเอาเปรียบได้ หากเราเข้าใจถึงภัยคุกคามและมีการป้องกันตัวเองที่ดี จะทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยและมีความมั่นใจ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะครับ